วันนี้ป้าน้องครบ 25 วันแล้วนะคะ เป็นไงคะ วันนี้แต่งหน้านิดหน่อย เดี๋ยวลูกสาวจะมารับไปกินข้าวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหน้าป้าน้อง 81 แล้วนะคะ สู้ๆนะคะ คนที่ไม่กล้านะคะ สู้ค่ะ ไม่เจ็บไม่อะไรเลยค่ะ เนี่ยปกติหมด เห็นไหมคะ เนี่ย 25 วัน ยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำค่ะ สงสัยอะไรมีปัญหาอะไรข้องใจป้าน้องยินดีให้คำอธิบาย และเป็นที่ปรึกษานะคะ ก็มีค่ะ โทรมาจากต่างประเทศบ้างเมืองไทยบ้าง ไม่ต้องกลัวค่ะ ธีรพรเก่งค่ะ คุณหมอที่ธีรพรเก่งมากค่ะป้าน้องไม่กล้าทำสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ มีอะไรข้องใจถามนะคะ เห็นไหมคะป้าน้องจะให้ดู นี่ค่ะป้าน้องก็แต่งตัวอย่างนี้แหละ คนเขาถึงหมั่นไส้ <laughs> นี่หลานมารับค่ะ ลูกชายมารับแล้วหลานชายมารับ เขาเห็นคุณย่าเขาเขินคุณย่าค่ะ เขินคุณย่าเหรอจำคุณย่าไม่ได้เหรอฮะจำคุณย่าไม่ได้ดูสิเขินคุณย่า เขินสาวค่ะ คุณย่าสาวขึ้นค่ะ เขินสาวเอาผ้าปิดด้วย ทีแรกหลับตาแต่ก็แอบมองค่ะทำตาปิ๊บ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 แอบมองด้วย
อายเหรอลูกหึ
อาย
อาย
อายอายใคร
อายใครอายใครอายใครอายคุณย่าสวยเหรอลูกหึอายไหม
หน้ามองหน่อยมองหน่อย มองสาวสวยหน่อยเหรอเมื่อก่อนนี้ถ่ายใกล้ๆไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้ถ่ายได้แล้วค่ะ